สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศลมเย็น แล้วก็บางช่วงก็มีฝน ทีแรกก็ว่าจะทำคลิปกัดกับหมา <laughs> ไม่ทำแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวมันจะมีหมาเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งปล่อยให้มันมีหมาอยู่ตัวเดียวก็แล้วกัน เพราะว่าหมาตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะดุนะคะ ดูฟันมันสิ เดี๋ยวมันโอ้ยน้ำลายมันก็กระเด็นด้วยนะ กินข้าวกับมันก็กระเด็นใส่ไปดูผักดูอะไรเพลิดเพลินกว่าเยอะค่ะ แล้วเราอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ผักของเราสวนของเราเดี๋ยวเอาถุงไปใส่ผัก เราไม่ต้องขออนุญาตใครนะคะ มีความสุขดีออกปล่อยให้หมามันเห่าไปค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูผักกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> ลมพัด ลมซะงั้น ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย มันคงจะเบา ลูกมันก็ยังอยู่ อันนี้ผักขี้หูดนะคะเพื่อนๆ เพิ่งจะเคยรู้จักเหมือนกันออกดอกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวลุ้นดูว่า ลูกมันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้เชิญก็งอกมา มะเขือเทศนี่ก็ไม่ได้เชิญก็งอกมา อุ้ยลม นี่ ต้นหอม อันนี้ก็ไม่เคยกินนะ ข้าวตองว่างั้น อุ้ยดูสินี่ เอ้ารากโผล่ซื้อมาจากร้านจีนแล้วเอามาแยกออก โอ้ยงามเชียว โอ้ยสุดยอด สุดยอด นี่ผักขมนะคะเพื่อนๆ เกิดเองโดยที่ไม่ได้ปลูก นี่ก็ขี้หูดเหมือนกัน มีน้องใจดี ส่งเมล็ดมาให้ ดอกอะไรเอ่ยเหลืองๆ ไอ้ยะ ไม่เข้ามา2 วัน แอบโตเก็บ จะโตไปไหน <laughs> โอ้วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา เนี่ยค่ะ โอ้ย เนี่ย ที่แรกเนี่ย แตงเนี่ย ไหนอะนึกว่าแตงกวาไม่น่าจะใช่แตงกวานะ เพราะมันลูกใหญ่ ว้ายกรีดกรีดอุ้ยเพิ่งจะเห็น อะไรเนี่ย ไม่ใช่แตงกวานะ นึกว่าแตงกวา โอ้เก็บได้ยังเนี่ย นี่ก็โตไปถึงไหนแล้วเนี่ย เป็นราวๆเนาะ ตรงนู้นก็มีอีกลูกเบอเริ่มนู่นนู่น ปลูกผักปลูกหญ้า แตงโมก็คงจะไม่ได้กินหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็หนาว สบายใจดี ของเรา นี่ก็พริก เนาะ สบายใจดีไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้องถือวิสาสะไปถ่ายของใคร <laughs> คิดได้ยังไง ของเราเองถ่ายเองไม่ต้องขออนุญาตใคร นะคะ นี่ก็ใช้ไม่ทันเนี่ย เด็ดไปใช้ที่ร้านใช้ไม่ทันเดี๋ยวไปดูแตงกวาข้างบนหน่อย ผักขมค่ะ ขึ้นมาเอง เยอะแยะเลยนู่น ผักขมทั้งนั้นอ่อนๆเลย ผักขมไทยเลยนะคะเพื่อนๆ อ่อนๆเลย เก็บเพลินเลยแหละ ฝนเริ่มตกไงมันก็เลยเริ่มจะ แตก ไม่ได้ปลูก นี่ก็มะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศ ดินเจ้านี้ดีมากเลย ของเราเอง ไม่ใช่ของใคร ขมอ่อนๆลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ มีประโยชน์ มีธาตุเหล็กเยอะแยะแข็งแรงเหมือนป๊อปอาย เนาะเพื่อนๆเนาะ งามแท้ เสียดายเนาะหน้าหนาวมันก็ตายแต่ก็ เดี๋ยวปีหน้ามันก็งอกมาอีก เมล็ดพันธุ์คะน้า ปีหน้าเนี่ยไม่ต้องซื้อเลยเนี่ย อ้วนๆปุ๊กๆเลยเนี่ย ใครอยากได้ ส่งซองจาหน้าซองถึงตัวเองมาเด้อจะส่งไปให้ <laughs> นี่ก็เพิ่งตัดเมื่อวาน เอาไปใช้ที่ทำงาน นี่ก็เพิ่งจะตัด ดูแตงกวา โอ้ย เนี่ยแตงกวามันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ ไอ้ที่อยู่หลังบ้านเมื่อกี้นี่ไม่ใช่แตงกวาเนาะ โอ้ยมี ต้นเล็กต้นน้อยด้วย มะละกอ ต้องดึงทิ้ง อันไหนไม่ดีก็ดึงทิ้ง ไม่ใช่ไม่ดีหรอก มันต้นเล็ก เดี๋ยวมันจะ มาแย่งอาหาร ดึงทิ้งโอ้รากยาว เอาไว้แค่ต้นเดียวนะ โอ้แตกแล้วเนี่ย เอาไว้แค่ต้นเดียว เอา ยังมามีกระถินงอกแซมมาอีก โอ้ยหนอ มีเยอะแล้วกระถินนะไม่อยากได้แล้วไม่มีที่ นี่ งอกมาอีก นี่ก็อะไรไม่รู้ นี่ฟักแมวก็ เดี๋ยวตู้มาเดี๋ยวเอาเข้าตู้ ปลูกช้าไปหน่อย งามอยู่นะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาเด็ดยอดกระถินดีกว่า ไปทำงานแล้วกับเพื่อนๆ ถึงเวลาละไปทำงานทำมาหากิน เรามีอาชีพ งานมีทำก็ทำไปอาชีพใครอาชีพมันเนาะเพื่อนๆเนาะ สนอะไรกับคำคน โดยเฉพาะคนเนรคุณ ชักชวนมันสั่งสอนมันแนะนำให้ทำแล้วมันก็หาว่าอิจฉา โอ้ย ตลกแท้ <laughs> เก็บไปทำงานทำมาหากินดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะขอบคุณนะคะที่รับฟังและก็รับชม ที่พูดนี่ก็แล้วแต่จะเข้าหูใครเนาะไม่ได้ว่าเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะขออนุญาตไปทำงานแล้วก็จบคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณพระคุ้มครองทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะคนดีๆค่ะ